อืม สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมื้อนี้พาพี่น้องมากินอาหารบ้านๆจ้ะพี่น้องจ้าเป็นตำบักหุ่งกับต้มหอยจุ๊บเนาะจ้ะพี่น้องจ้าหอยจุ๊บตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยจ้ะนี่เบิ่งที่ละปุ่น หัวเต็มปูรูเลยจ้ะพี่น้องจ้า กินแกล้มกับตำบักหุ่งแบบบ้านๆเนาะจ้ะ อืมพุ่นนะ บักหอยหัวบักหอยจ้ะพี่น้อง อ้วนอ้วนจ้ะพี่น้องจ้ะนี่เบิ่งที่ละปุ่น อุ้ยอันตำบักหุ่งแบบบ้านๆตำใส่ ปูดองจ้ะพี่น้องเนี่ยปูดองปูน้อยปูน้อยดองจ้ะตัวใหญ่บ่มีก็เลยได้ตัวน้อยมาเนาะจ้ะสีสันน้ำตำกะ สีสันแบบจวดๆคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะตำมาแบบเผ็ดนัวเหมือนเดิมเนาะจ้ะ อืม เผ็ดนัวแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะผักแกมก็สิมีผักกูดผักชี ผักชีหอมเนาะจ้ะมื้อนี้แล้วก็มีอัน ผักขาผักสลัดจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็จะเป็น เหนียงไก่จ้ะพี่น้องเหนียงไก่ทอดกรอบเนาะจ้ะทอดมาใหม่ๆกรอบๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ อืม แซ่บ ลุยเลยจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเลยจ้ะ มื้อนี้บ่ บ่มีข้าวจ้ะพี่น้อง เป็นกินเล่นเนาะจ้ะ อืม นัวแซ่บจัง ผักกูดอ่อนๆงามๆเลย อืม อืม ลมคักพี่น้องจ้ามาเนี่ย เป็นทรงสีหนาวๆคือจังอากาศหนาวจะมาเนี่ยจ้ะเมื่อวานมีฝนตกจ้ะพี่น้องเมื่อวานฝนตกฝนหน่อย เมื่อวานยังคิดว่าสิบ่มีอากาศหนาวเลยเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เป็นลมเป็นลมๆจ้ะพี่น้องเป็นลมคือจังลมหนาวนี่จ้ะ อืม แซ่บ หอยจูบหอยขมเนาะจ้ะ อ้วนอ้วน พุ่นน่ะ อืม ขุยเลยเนาะจ้ะเอาหอยขุยเลย เหนียงไก่ทอดกรอบ ได้โรยรสดีนำจ้ะ เพิ่มความนัว แซ่บ อืม อืม เข้ากันคักจ้ะพี่น้องจ้ะ กับตำบักหุ่ง กินอยู่กับไก่คือเก่าจ้ะพี่น้อง เสียงไก่อาจรบกวนเด้อจ้ะ ไก่หลาย ไก่น้อยเนาะจ้ะไก่แม่ลูกอ่อน บักหอยตอนต้มเดะ ใส่เกลือลงไปนำ นัวนัวจ้ะ อืม แซ่บ มื้อนี้อันตำเส้นขูดจ้ะพี่น้อง อืม แมงบ่ง อืมอืม เก็บมาใหม่ๆสดๆเลยจ้ะ ปลอดสารพิษเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่หอนหนอน อืมอ้วนยัง ปูดอง อืม นัวแซ่บจ้ะพี่น้อง สดน้ำ อืม อ้วนอ้วนจ้ะพี่น้องจ้ะ หัวเต็มปูรูเลย อืม แซ่บ กรอบมาก อืมตำมาหน่อยพวดจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ ตำบักหุ่งหมดก่อน เริ่มกินจ้ะ แซ่บ อืม นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาในเมนู ส้มตำเผ็ดๆนัวๆคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากินแกมกับ หอยจุบเนาะจ้ะหอยจุบต้มจ้ะพี่น้องต้มมาแบบ ใหม่ๆห่อนๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอ้วนอ้วนจ้ะกินแกมกับตำบักหุ่งเผ็ดๆนัวๆคือเก่าเข้ากันคักจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บแกมกับเหนียงไก่ทอดกรอบเนาะจ้ะทอดมาแบบกรอบๆแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าแม่นละค่ะก็สิขอจบคลิปลงละค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆและเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ